ทำแค่นี้เหรอคะ
แม่พอละ <laughs> ยังมีอุปกรณ์อีกนะคะ แต่มือมันเริ่มเหนียวแล้วอะทุกคนปั้นก็จะ น่าจะลำบากขึ้นแล้วค่ะ เดี๋ยว พลางๆ ก่อนคุณนายจะประดิษฐ์ตัวอะไรออกมา
เชิญพบกับช่องคุณนาย
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็พบกับช่อง
คุณนายค่ะ
ใช่ค่ะพบกับช่อง ช่องช่องอะไร ช่องคุณนายค่ะทุกคน
ค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะคุณนาย
มารีวิวมารีวิว
รีวิวอะไรเอ่ย
รีวิวขนมปัง
ขนมปั้น นี่จริงเหรอ นี่ค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว
ลูกอมขนมลูกอมหรือขนมปั้นเองค่ะทุกคน
<laughs> อ่าค่ะ ก็เป็นของที่มาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะทุกคน วิธีทำอยู่
ตรงนี้ค่ะแต่ว่าคุณนายอ่านไม่ออกค่ะทุกคน
แม่ติงก็อ่านไม่ออกค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาทำตามรูปภาพแล้วกันนะคะ เพราะว่าดูแล้วก็ไม่น่าจะยากเกินไปอ่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวแม่ติงให้คุณนายแกะค่ะ
อุ้ย <laughs> นี่เขียนทุกคน ละอืมอืม
หลุน แกะออกมาแล้วนะคะ
ก็ ก็ก็เป็นถุงเลยค่ะทุกคน
อ่ะ คุณนายแกะถุงสิคะลูก
ว้าโอ้ทุกคน
นี่นะคะ คืออะไรคะคุณนาย ข้างใน
ลูกอมนั่นค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาปั้นกันค่ะทุกคน
แกะออกมากินทะลุเข้าจมูกค่ะทุกคน
อ่ะ มีสีอะไรคะลูก
เหลือง ขาว ชมพูค่ะ ดำค่ะ สีฟ้าค่ะ
อ่า แล้วก็มี
ท็อปปิ้งค่ะทุกคนโอ้น่ากิน
อ่า แล้วก็มี
หลอดค่ะทุกคน
หลอดให้เอาไว้เวลากลิ้งอะนะคะ
อ่า
อ่าแล้วก็
โอ้แข็ง
ตรงนี้นะคะ ข้างในกล่องมีลวดลายนะคะ ก็เอาไว้ให้กดนะคะ เราก็จะได้รูปลายต่างๆตามในกล่องนี้เลยนะคะ เอามาค่ะ เดี๋ยวให้คุณนายปั้นกันดีกว่าค่ะ
หลอดมีความแข็งมาก
อย่างแรกนะคะ ต้องตัดก่อนค่ะ เพื่อที่จะเอาข้างในนี้นะคะ
โอ้มาเลยกึกกึยมาเลยกึกกึยมาอยู่นี่
อ่า ไหนคะ ขอกรรไกรหน่อย โอเคค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวแม่ติงตัดเลยนะคะ เราจะได้เห็นข้างในชัดๆว่ามีลวดลายอะไรนะคะ
เด่นสาลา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 เด่นเด่นเด่นโอ้
อ่า
ชื่อว่าว่ามีเนี่ย
นี่ค่ะทุกคน อันนี้คือลวดลายนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเรามาปั้นกันนะคะ แล้วเราก็มากด ลวดลายกันค่ะ
มาไปกันทำค่ะ อย่างแรกค่ะ แกะลูกอมใช่ค่ะ เอาสีแม่แกะสีฟ้านะคะฉันแกะสีชมพูค่ะ ขันก่อน จ้ะ
มา เริ่มเลยค่ะ
มาลองทำกัน อืม โอ้บีบง่ายค่ะทุกคน
หนูจะใช้หมดเลยเหรอคะ
ไม่ค่ะ แค่ใช้สีชมพูแล้วก็สีอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
แม่ติงจะปั้นหอยทากค่ะ
มีด้วยเหรอคะ
ไม่มี อยากปั้น
อ่ะไม่มีเหรอคะ อ่า หนูจะปั้นเป็นน้องนีสโกะค่ะ
ได้เหรอคะ
ยากนิดนึงนะคะ
มือล้างแล้วนะคะ เดี๋ยวบอกKhunNaiไว้ก่อน เดี๋ยวKhunNaiไม่กล้าลองชิมนะ นี่ค่ะปั้น
อันนี้KhunNaiหัวเราะมีสาระนะคะ อืม
ปั้นไปค่ะ ปั้นไปค่ะ
เปลี่ยนจากเนซึโกะเป็นน้องกระต่ายดีกว่าค่ะ
เอาที่เราถนัดนะคะ เพราะเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า
มันจะเป็นรูปไหมนะ
เราจะออก <laughs>
<laughs> KhunNaiเรื่องที่ไม่ออกเป็นรูปเนี่ยKhunNaiเป็นประจำอีกแล้วค่ะ โอ้ได้แล้วทุกคน กินเลยได้ไหมนะ
อืม
ต้องทำยังไงตัดตามขอบเหรอคะ
<laughs> งานประดิษฐ์นะคะทุกคน แม่ติงชนะเลิศเลยอะ
ไม่เลยค่ะ แม่ติงมีคู่แข่งค่ะ
<laughs> KhunNai บอกไม่อะไรค่ะ อ๋อ เพราะว่ามี พอแม่ติงเกิดเจ้ามนุษย์KhunNaiขึ้นมานะคะ ก็เป็นคู่แข่งในการทำงานศิลปะเลยนะคะ
KhunNai ชนะเลิศมาหลายครั้งแล้วค่ะ
ขิงแม่เนาะทุกคน แบบนี้ก็ได้เหรอ เอาจริงๆคืองานปั้นงานศิลปะแม่ติงไม่เก่งเลย แม่ติงจะได้งานพวกเย็บปักถักร้อยค่ะทุกคน นี่ตัวกระต้อยหนึ่งอ่ะ
ลองกินได้ไหมคะทุกคนลองกินสักนิดหนึ่งนะ
KhunNaiหอยทากมีอะไรอีกไหมลูก มีตาเนาะ
มีตาแล้วก็เดี๋ยวก่อนแม่ลืม
ลืมอะไร
มันจะมีจุดตรงไหน
จุดด้วยเหรอ จุดอะไรอะคะ
เป็นจุดค่ะไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าจุดอะไร เดี๋ยวKhunNaiขอปั้นเป็นรูปหัวใจดีดีดีทุกคนหัวใจ เนี่ย
เฮ้ยเข้าตัวที่สามแล้วนะแก นี่แกทุกคน
จะดูตัวนะคะ
หอยทากแม่ติงค่ะ
ไม่แย่นะทุกคน
ได้แล้วหนึ่งตัว
อร่อยอยู่ค่ะ
แอบแอบชิมอีกแล้วเหรอ ลองไหมคะลองแกะ อ่ะ
คุณอาจจะปั้นเป็น ราสเบอร์รี่นะคะ
สีขาวนะ นี่นะคะ
ไม่ใช้ดึงมันหรอคะ
เขาให้มาเราก็ใช้ <laughs> ไม่สะดวก อ่ะ
ดึงแล้วมันเปื้อนมือมากเหรอคะ
แล้วแต่ความถนัดค่ะ
เดี๋ยวคุณหนา ขอสีดำกันนะคะ นี่ สีดำ สีดำไม่มีกลิ่นนะคะน่าจะไม่มีรสก็น่าจะเป็นแบบ ไม่มีกลิ่นนะคะทุกคน อืมได้เลยทุกคน
หอมมากเลยค่ะทุกคน แอบกินอยู่แล้วนะตอนนี้
อืมอืม อืม น่าชิมรสชาติเฉยๆค่ะ
หวานไหมคะ
อันนี้มีความเปรี้ยวกว่าอันอื่นค่ะ
อันไหนคะสีไหน
สีดำค่ะ
อ๋อสีดำมีความเปรี้ยวกว่าอื่นแต่ว่าไม่ไม่มีไม่มีกลิ่นใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนี่ทำเอาเป็น Angry Bird ไหมคะ
เอาสักรูปก่อนไหมอะคะ <laughs> ตั้งแต่อะไรนะ
ก็นี่ค่ะ Angry Bird ค่ะ
เนซุโกะ
เป็นไรคะ
โอ้ยตัวกันน้อยนิด
ว่าแล้วค่ะว่าจะเอากระต่าย
<laughs> มา ดูสิ ไม่น่ารอด
มารอ ขอโทษที่เขาไปเป็นมะเร็งกิงกองเสือลงกองแกงมะเร็งมะเร็งปอบปลังปองเป็นงองแงงงองแงในชีวิตเธอ
นี่ไง นี่ไง
เอาหมีแพนด้าไปค่ะทุกคน
เดี๋ยวให้คุณให้คุณนายลองหมีแพนด้าดีกว่าไม่สำเร็จสักอันเนาะหมีแพนด้าก่อน เดี๋ยวแม่ติง อุ้ยช้างน่ารักอะแต่ไม่รู้ว่าช้างจะได้ไหม
ทุกคนเดี๋ยวใส่ตาค่ะเธอ
ของเล่นของ ประเทศญี่ปุ่นน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน ตอนที่แม่ติงสั่งซื้ออะแม่ติงเลือกไม่ถูกเลยว่าแม่ติงอะจะเอากล่องไหนดีอะ ก็คือแม่ติงก็แอบเหมามาเยอะอยู่นะแต่ว่าลงได้ไม่กี่คลิปเพราะว่า มาบางอันลองทำแล้วก็ไม่สำเร็จก็มีนะทุกคนเพราะว่า เอาจริงๆก็คืออ่านไม่ออกอะว่าข้างหลังเขาอะให้ทำอะไรบ้างก็จะมีผิดพลาดบ้างอะนะคะ
ถ้ามีใครอยากรู้ว่ารสชาติอันนี้เป็นยังไงถามเจ๊คุณนายได้เลยนะคะ
ผันตัวเองเป็นเจ๊อะค่ะ จากนางน้อยกลายเป็นเจ๊อะ
อ่ะนี่โคตัวแองกี้เบิร์ดนะ
เฮ้เหมือนนี้ยังอะ
นี่ค่ะมันมีน้อย นี่ได้รูปหัวใจนะคะทุกคนไม่ใช่หัวใจค่ะ โอ้โหปวดโอ้ผิดด้านเลย ดอกกุหลาบค่ะ คุณนายนะ จมูกเหลว คุณนายก็จะเอาสีขาว คุณ คุณนายจะทำเป็นตัวกระปิ๋วหลิวนะคะก็จุดจิ๋วค่ะ นี่ทำเป็นแบบนี้นะคะทุกคนคุณนายทำเป็นแบบ
ติดไม่ได้ทุกคน
ทำไมอะคะ
มือเริ่มลื่น เอ๊ะต้องมี
ทำไมมือคุณนายเหนียวอะคะ
นั่นนะคะมือเหนียวเหนียวก็จะแบบทำไม่ค่อยได้
ปลองปองแปงงงแงงงงแงงในชีวิตเธอขอโทษที่เขาเคยเป็นมะเร็งที่ น้องกองแกงมะเร็งมะเร็งปองลองปองแปงงงแงงงงแงงในชีวิตเธอ
ได้ไหมคะ
ได้อยู่ค่ะ
อืม
อืม หลุดแล้วค่ะ
โหลดค่ะ
ทำใหม่ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ ผิดพลาดกันได้ค่ะ ไม่รอดค่ะมันไม่สวยเลย
กลายเป็นหมูแทน
เอาเป็นหมูแทนก็ได้นะคะ
ตอนนี้จะเป็น
โอ้ติดแล้วอ่ะ
อ่า
มันติดแล้วอ่ะ ติดแล้วติดเลยอ่ะโอ้ยแก เอาเป็นหมูแทนแล้วกันนะคะทุกคน นี่จะอยู่ตรงนี้นิ่งจืด ได้หมูนะทุกคน คุณนายขอทำแค่หน้าพอนะคะตัวไม่น่ารอดค่ะ
แม่ก็ไม่รอดนะ แม่พยายามติดแขนนะทุกคน ก็ติดไม่ได้นะ
เดี๋ยวคุณนาติดให้ไหมคะ
เอาไหมคะ ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
มาติดให้หน่อย งั้นเดี๋ยวขอติดตาก่อนละกัน ขอ
หนูทำเป็นมินเนี่ยนหมูผสมกับ แพนด้าเลยนะคะ มินเนี่ยนหมูผสมกับแพนด้าไปแล้วค่ะทุกคนมินเนี่ยนหมูผสมกับแพนด้า มินเนี่ยนหมูผสมกับแพนด้า
โอ้ตลกตัวเอง จะรอดไหมคะเนี่ย แพนด้าน้อยเนี่ย
รอดอะ รอดค่ะรอดแน่นอนค่ะ
เนี่ย ฝั่งนี้หรือเปล่า <laughs> หลุดอีกแล้ว
ยืดมากเลยทุกคน
นี่ค่ะทุกคน โอ้ย
เก่งค่ะ
งานประดิษฐ์ ว้า
<laughs> เป็น
แพนด้าหัวหลุด
ทำงานเลยทุกคน เพนด้าหนีไปทำงาน
อ่า เย้ มือกลิ่นหอมมากทุกคน
ทำแค่นี้เหรอคะ
แม่พอละ <laughs> ยังมีอุปกรณ์อีกนะคะ แต่มือมันเริ่มเหนียวแล้วอะทุกคน ปั้นก็จะ น่าจะลำบากขึ้นแล้วค่ะ เดี๋ยว พลางๆ ก่อนคุณนายจะประดิษฐ์ตัวอะไรออกมา
นะคะจะได้เก็บเรื่อง
อันนี้ คือดอกนะคะ คุณนายปั๊มออกมาจากตัวปั๊มนะคะ อันนี้อะไรอะคะลูก มง น่าจะเป็นมงกุฎนะคะ มาจากตัวปั๊มค่ะ อ่า อันนี้เป็น ตัวกระต่ายที่แม่ติงเอาออกมาจากตัวปั๊มนะคะ <laughs> หอยทากค่ะ แม่ติงลองทำเองนะคะ อันนี้เป็นตัวอะไรนะคะลูก
เป็นมินเนี่ยนสัตว์ประหลาดค่ะ
อันนี้เป็นมินเลียนสัตว์ประหลาดนะคะ ที่คุณนาย ออกแบบเองค่ะ อันนี้เป็นอะไรคะ
นะคะ เป็น Angry Bird หรือนกจิบจิบค่ะเป็นแรกที่ทำสวยค่ะ
อ่า Angry Bird หรือนกจิ๊บจิ๊บนะคะ และส่วน โอ้
เวนด้าของแม่จริงนะคะ
ตัวนี้ค่ะ แพนด้าของแม่ติงนะคะ สีขาวเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวใช่ไหม ลองสี ลองสีฟ้า
สีขาวเป็นกลิ่นราสเบอร์รี่ค่ะ
แม่ติงคิดถึงขนมใน ในเซเว่นอันหนึ่งที่เป็นกล่องละสิบบาทอะทุกคน
ไม่รู้ค่ะ
คล้ายไหม
คิดเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ไหม แต่ก็อร่อยค่ะทุกคน ถือว่าผ่านเลยแหละ ได้
สีขาวใช่ไหมคะ
เออ สีคล้ายกันหมดเลยค่ะ รสชาติ หนู หนูว่าคล้ายกันไหม
ไม่นะคะ บางอันเปรี้ยวบางอันหวานอันไหนอะไร
อืม สีเหลืองหวาน
สีนี้หวานกว่าไง
สีชมพูหวานกว่าค่ะ
มันไม่ใช่เพราะสีที่พวกเราชอบนะแต่ว่า
อืม ได้มาปั้นแล้วก็ได้ลองชิม อร่อยค่ะทุกคน ถือว่าผ่านเลยค่ะ
จิบๆของคุณนายก่อนนะคะ
กินเลย
เป็นอะไรอยู่ทำสวยเลย หล่น
<laughs> เฮ้ย เอาต้องถ่ายท่าแล้วนะ หนึ่ง สอง
ทุกคนค่ะวันนี้สนุกมากเลยนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนายด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย